สวัสดีค่ะวันนี้ต้าอยู่ที่ร้าน ลาคาเฟ่โมร็อกโค
นี่นะคะ ร้านราคาเฟ่โมร็อกโคนะคะ เขาจะอยู่พิกัดอยู่ตรงเป็นตลาดต้นไม้นะคะ จะอยู่ใกล้ๆกับค่ายนะคะ ค่ายเม็งรายนะคะ เป็นร้าน สไตล์แบบนี้นะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลย เย็นๆนะคะ เย็นๆ โอ้ นี่นะคะ เขามีชุดขายด้วย นะคะ การร้าน นะคะ เดี๋ยวบรรยากาศร้านถ่ายบรรยากาศร้านให้ดูก่อนนะคะ อู้ยาวไปถึงข้างหลังเลยนะคะ นี่มีมุมถ่ายรูปตรงนี้นะคะ นี่นะคะก็จะมีมุมถ่ายรูปหลายมุมนะคะ ด้านนู้น ด้านนี้นะคะ นี่มีขนมนะคะ
มีน้ำ
ที่ อันนี้จะเป็นเมนูของทางร้านนะคะ อันนี้นะคะนะสั่งเป็นชา
ชาพีช
ชาพีชมาแล้วค่ะ อ่ะ ลองชิมค่ะ กับบรรยากาศโมร็อกโก นี่นะคะ เขาจะมีมุมถ่ายรูปหลายๆมุมนะ
ถ้าใครชอบบรรยากาศสวยๆก็อย่าลืมมาร้านนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมติดตามช่อง DEKPLAYตามกระแสด้วยค่ะ บ๊ายบาย
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.